Morning ครับทุกคน ไอ้หมาน้อยมันยังหลับอยู่ครับ ดูท่านอนซะก่อน จึจึงยืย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  ไปโกนผมไฟมาครับ ตอนนี้หัวเหม่งเลย อืม ใส่ชุดญี่ปุ่นด้วยนะ ดอกซากุระ อันนี้เป็นเตียงผมครับ อ่า ก็เวลาตอนกลางคืนเนี่ย เขาจะนอนอยู่สองห้องครับ ไม่นอนห้องนี้ก็คือนอนกับผมเนี่ย ก็ไปนอนห้อง master bedroom ซึ่งนอนกับแฟน แต่ผมกับแฟนก็จะแยกกันนอน ก็คือ สลับกันนั่นแหละ ผมก็จะดูตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสามแฟนก็อยู่ตีสามจนเช้า แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย นางเล่นดึงดึงเกมตั้งแต่ตีสองถึงเจ็ดโมงเลยไม่นอนนะฮะ แล้วก็มานอนตอนกลางวันแทนอะจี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  โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่รายการของเราครับ เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ารายการนะฮะ น้องตื่นพอดี <laughs> โอ้ คือแบบเราก็จ้องมาตั้งนานแล้วก็แบบไม่ตื่นสักทีนะครับ พอแบบกำลังจะอัดรายการนะครับ มาเลยฮะ ก็ ตอนนี้คุณแม่เขาก็พาไปป้อนนมเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเนาะ อัปเดตตลาดก่อนนะครับ บรรยากาศตลาดนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ คือเขาแบบทรงๆเสื่อมๆซึมๆอยู่แถวนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว ภาพที่อยากเห็นอยากเห็นจริงๆนะ คือถ้าจะให้ดีเลยนะฮะ มันต้องยืนเหนือโซนอย่างนี้เนี่ย ขึ้นพักทะลุนี่อย่างนี้ดีเลย แต่ผมมองว่าการที่จะเกิดภาพอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่เกิดได้แต่น้อยและก็เหนื่อย โอกาสที่น่าจะเกิดได้มากกว่าเนี่ย มันจะเป็นภาพนี้ครับ ก็คือ เบรกหลอกแล้วก็หลุด ลงมาในลักษณะอย่างนี้อ่ะมาอยู่ในโซนของพันหก พันหกนี่รับไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ คือเขาก็ไม่เคยรับอยู่อยู่แล้วนะฮะ เอาแบบรอบก่อนเห็นไหมโซนที่ลงมาเล่นในโซนพันหก พันหกมีเด้งไหม ไม่เด้งด้วยนะฮะ คือแบบเหมือนแบบยืนเป็นหัวหลักหัวตอฮะ คือไม่ได้ทำอะไรฮะ หลุดแต่หลุดโซนนี้ยังไงก็มีการดีดกลับนะครับ ก็น่าจะเป็นการหลุดแล้วก็ดีดกลับ ก่อนที่จะกลับคืนขึ้นมาในลักษณะนี้ผมผมอ่านอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นใครที่มอง short แถวนี้เอาไว้มอง put เอาไว้นะครับ ก็ลองวางแผนดูดีๆนะครับ สัญญาณยังไม่มีนะ สัญญาณจะเกิดก็ต่อเมื่อมันหลุด low โซนนี้ เออนะครับ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าเขาสามารถดึงเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆดึงจนเบื่อก่อนที่จะหลุดลงเนาะ โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมและตนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน เป็น วันสิ้นเดือนเนาะ ก็วันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนนะครับผมเอาหุ้นมาฝากเช่นเคยประมาณ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด ตัวครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูทีละตัว หุ้นออร่านะครับเป็นหุ้น ไอ พี โอ ที่เข้ามาเมื่อวานนี้นะครับออร่าก็ทำเกี่ยวกับ เครื่องประดับเนาะร้านทองแล้วก็ของที่ระลึกอะไรต่างๆนะครับอืม ทีนี้ตัวออร่าที่เข้ามาถามว่าร้อนแรงไหมก็ ก็ถือว่าดีฮะ ในบรรยากาศตลาดที่มันพักตัวแบบนี้ฮะเขาสามารถยืนได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วทีนี้ใน time frame day มันดูอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันต้องมาดูใน time frame ห้านาทีซึ่ง time frame ห้านาทีเนี่ยอ่านออกมาได้ครับว่าเป็นลักษณะที่ เตรียมจะเล่นอีกครับคือเป็นการเจาะในโซนบนครับเห็นไหมฮะขึ้นมาในช่วงเช้านี่ไปทำไฮสูงสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด เพราะฉะนั้น แนวต้านก็จะกลายเป็น สิบสี่จุดแปด เลยนะครับผมคิดว่าวันนี้ถ้าเอาดีๆนะแล้วถ้าเกิดจะมีจังหวะในการ day trade นะเพื่อนๆลองสังเกตดูราคาเปิดนะครับถ้าเปิดแรงเปิดโดดเหนือกว่า สิบสี่จุดแปด จะมีจังหวะเข้าชาร์จทันทีนะครับก็ให้ติดตามดูช่วงของราคาเปิดละกันสำหรับตัวออร่านะครับมี volume แน่นอนรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลยฮะพรุ่งนี้มี volume ชัดเจนครับต่อด้วยตัว เค ซี ซี เค ซี ซี เนี่ยเป็นเกี่ยวกับบริหารหนี้เนาะซื้อหนี้มา ตามเก็บอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ถ้าเกิดใครถามผมผมก็จะบอกว่าเฮ้ยความน่าสนใจเนี่ยมันไม่มีเพราะทางพื้นฐานมันก็ดูแฟร์ๆกับสิ่งที่เขาทำได้นะและราคาที่เขาดอลงมาผมก็คิดว่ามันก็ยังไม่ได้ดูว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจแต่ประเด็นคือเมื่อวาน ยืนฮะ ยืน เจ็ดจุดเก้า ด้วย ในลักษณะอย่างนี้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆอ่ะ อดใจรอนิดนึงคืออย่าเพิ่งเข้าไปชาร์จตอนนี้นะครับมันยังไม่ใช่จังหวะเพราะในลักษณะของการพักตัวของ เค ซี ซี อย่างไรก็แล้วแต่เขาเป็นการพักตัวแบบ ค่อยๆเบาลงเรื่อยๆยังไงดูนะ แท่งที่ทำไฮแบบนี้นะเห็นไหม มันค่อยๆเบามันมันไม่ได้แบบว่าทิ้งตัวลงแรงนะแต่มันแบบเอ่อทิ้ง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 แล้วก็ดึงกลับนะครับอ่ะดูแบบชุดย่อยอย่างนี้ก็ได้ครับ เด้งขึ้นมาใช่ไหมครับก็ค่อยๆเบาลงเด้งขึ้นมาครับก็ค่อยๆเบาลงเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมก็มองว่ามันก็จะค่อยๆเบาเหมือนกันเพื่อนๆอาจจะมีจังหวะในการเก็บโซนแบบ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า ได้ อาจจะไม่ใช่วันนี้แต่อยากให้เฝ้ารอดูนึกออกไหมครับอาจจะเกิดใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้แหละครับก็ไม่น่าจะนานกว่านี้ ต่อด้วยตัวธนาธนาเป็นสินเชื่อนะครับรถบรรทุกโดยที่ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดดูดูภาพยาวเนาะเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ในโซนของแนวรับซึ่งแนวรับของธนาเนี่ยอยู่ที่ ส องจุดสี่ สองจุดห้า โดยประมาณอ่ะบวกลบนิดหน่อยนะครับนี่โซนล่าสุดเขาก็มาถึงที่ สองจุดสี่เจ็ด ทีนี้มีการดึงกลับคืนขึ้นไปถ้าจะเล่นธนาต้องระวังเพราะว่าคือเล่นจบแล้วก็แบบทิ้งไปเลยอ่ะนึกนึกออกไหม คือเนี่ยจังหวะในการเล่นของเขาเนี่ยเอาจริงๆก็แค่ไม่กี่วันน่าจะอยู่ในสัปดาห์เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ผมก็คิดว่าธนาเนี่ยน่าจะมีการเล่นได้อยู่นะครับแนวต้านของเขาก็ถ้าเอาจริงๆอ่ะเอาแค่สามบาทนะ บวกลบนิดหน่อยอ่ะไม่เกิน สามจุดหนึ่ง นะครับแต่หลักๆผมก็ให้มองไว้ที่สามบาทไว้ก่อนนะครับ น่าจะจบภายในสัปดาห์นี้และถ้าเกิดจบแล้วก็อย่าค้างคานะเพราะถ้าจบหลังจากนั้นคือทิ้งอย่างเดียวเลยนะไปเจอกันอีกทีหนึ่งก็แนวรับที่เดิม สองจุดห้า แต่ว่า สองจุดห้า เนี่ยมันใช้มาบ่อยแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม เชื่อว่าครั้งที่สี่เนี่ยอาจจะไม่อยู่ก็อาจจะล่วงลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นโซนของการเล่นโซนนี้เนาะแนวรับที่เดิมแนวต้านที่มันลดลงเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดได้ในครั้งหน้ายังไงก็แล้วแต่เราก็จะพาดูอีกทีหนึ่งว่ารอบหน้าเป็นอย่างไรแต่ในรอบนี้วันนี้มีโอกาสเล่นทำกำไรได้ครับสำหรับธนาต่อด้วยตัว D ทำ Dental เนาะคลินิกทันตกรรมนะครับชุดนี้เนี่ยอยากให้เฝ้ารอดูเพราะรอบที่แล้วผมก็บอกว่าให้เฝ้าอยู่ในโซนนี้โซนห้าบาท ห้าจุดสอง ใช่ไหมนะซึ่งเขาก็เด้งในโซน ห้าจุดสอง พอดีนะครับแล้วก็เด้งสั้นๆอย่างที่ว่านะครับแล้วก็ในรอบนี้ก็มีการเด้งอีกแล้วถ้าเกิดเข้ามาอยู่ใกล้ๆโซน ห้าจุดสอง อ่ะมันจะมีจังหวะในการซื้อเพื่อเก็งกำไรนะครับแล้วก็ส่วนการขายเพื่อนๆอย่าไปมองไกลนะไม่ไม่ถึงหกบาทแน่นอนนะครับน่าจะไม่เกิน ห้าจุดเจ็ด ก็เล่นกันในกรอบแคบๆสั้นๆนะครับแล้วก็ภาพรวมน่าจะหลุดห้าบาทลงมาได้นะเออแล้วก็ถ้าหลุดลงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาแนวรับถัดไปแล้วก็ค่อยวางแผนเล่นกันนะครับต่อด้วยตัว อี ซี เอฟ ตัวนี้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับถามในความหวือหวาของตัวธุรกิจเนี่ยมันไม่มีอะไรที่สำหรับผมนะเออมันไม่มีอะไรที่น่าเซ็กซี่นะครับแต่ว่า โซนนี้โซนนี้นะเนี่ย น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับในกรอบที่เขาสามารถยืนในแท่งลักษณะอย่างนี้ได้นะเพราะว่าโดนเคลียร์หมดเลยนะครับเนี่ยโดนเคลียร์เคลียร์เคลียร์รอบนี้ยืนได้มาพร้อม volume เนาะ volume จริงๆก็มาโดยตลอดอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่ารอบนี้มันไม่โดนเคลียร์ลงเพราะฉะนั้นมองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะสามารถเบรกกรอบแนวต้านโซนนี้ได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่มันจะไม่ได้ใช้เวลาแบบวันสองวันในการเบรกกรอบแนวต้านอาจจะใช้เวลาในการสะสมเป็นระยะเวลาไม่เกินสองสัปดาห์นะครับโดยที่แนวต้านที่ผมมองขึ้นไปอีกนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด หรือเพื่อนๆอาจจะมองที่สองบาทเลยก็ได้สำหรับ อี ซี เอฟ นะครับภาพผมคิดว่าน่าจะออกหน้านี้ครับ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์แล้วก็ไปต่อ เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีเวลาให้เก็บสะสมอยู่นะครับ ต่อด้วยตัว Human ตัวนี้ก็ทำแพลตฟอร์มเกี่ยวกับ Human Resource ให้กับพวกบริษัทต่างๆที่อยู่ในประเทศแล้วก็ ในเอเชียแปซิฟิกนะครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิกแล้วล่ะสำหรับตัวนี้เนาะสำหรับแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็จุดเด่นของตัว Human คือแพลตฟอร์มเขาผลิตเองนะเขาไม่ได้ไปซื้อ เจ้านั้นเจ้านี้มาแล้วมันทำให้ สามารถที่จะเข้ากับนโยบายของคนไทยเข้ากับนโยบายขององค์กรบ้านเราได้เป็นอย่างดีเนาะแล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนของแนวรับเลยนะครับ อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ไปจนถึง สิบเอ็ด บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็วางแผนดีๆแนวต้านใกล้ๆก็อยู่ที่ สิบสอง บาท upside ตรงนี้มีอยู่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาคือ ไอ อาร์ พี ซี นะครับตัวนี้ทำธุรกิจค่อนข้างหลากหลายนะแล้วก็เป็นบริษัทอีกหนึ่งบริษัทที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับทำตั้งแต่ปิโตรเลียมปิโตรเคมีท่าเรือบริหารสินทรัพย์นั่นนู่นนี่เต็มไปหมดเลยนะครับภาพรวมของ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยเป็นขาลงเนาะแต่ว่าในกรอบล่าสุดเนี่ยนะครับในคลื่นย่อยมันมีการกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วอย่างก่อนหน้านี้นะครับที่มีการกลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็สมน้ำสมเนื้ออยู่นะเออมันไปเกือบถึงแนวต้านเดิมนะครับก็คือกรอบนี้เนาะขึ้นไปถึง สามจุดห้า แนวต้านเดิมเป็น สามจุดหก เพราะฉะนั้นในกรอบนี้ที่มีการกลับตัวแล้วนะครับแนวต้านเดิมมองไว้ที่ สามจุดสาม ผมก็มองว่าน่าจะเกือบเกือบแตะเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมี upside เห็นพอสมควรวาง stop loss ไปที่ สาม บาทเลยก็ได้นะครับถัดมาคือปตทปตทคงไม่ต้องบอกนะว่าทำอะไรเนาะแต่จริงๆเชื่อไหมหลายคนก็ไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วตัวปตทเนี่ยทำอะไรบ้างที่เราเข้าใจนะคือทำปั๊มน้ำมัน แต่จริงๆแล้วตัวธุรกิจพลังงานทุกรูปแบบครับผมย้ำอีกทีนะครับว่าทุกรูปแบบจริงๆอยู่ใต้ปตทหมดเลย คือแล้วการลงทุนของเขาไม่ได้ลงทุนแค่ในเมืองไทยเท่านั้นนะครับการลงทุนแทบจะเป็นทั่วโลกบริษัทร่วมบริษัทย่อยบริษัทแยกบริษัทอะไรถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะหลายร้อยอะ <laughs> หลายร้อยบริษัทนะครับแล้วก็ปตทเป็นอ่าแคปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอืม ผมไม่เคยวิเคราะห์ปตทมาก่อนเลยนะครับ แต่ว่าในกรอบนี้เนี่ยอ่าเป็นกรอบของโซนแนวรับเออที่มันมีความน่าสนใจมากเพราะว่าตัว stop loss มันก็สั้น อยากให้เพื่อนๆวาง stop loss ตรงตรงนี้มันเป็น สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ใช่ไหมแต่ว่าไม่ให้วาง สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ครับให้วาง สามสิบสองถ้วนไปเลยนะครับแล้วก็ลุ้นไปแนวต้านก็ สามสิบห้า บวกนะครับจนถึง สามสิบหก บาทครับต่อด้วยตัวสวัสด์นะครับก็ศรีสวัสดิ์นะครับทำเงินทุนปล่อยกู้เนาะตัวนี้เนี่ยก็เป็นขาลงมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ล่าสุดมันมีการกลับตัวแล้วแต่ว่าจังหวะของการกลับตัวนะครับก็ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับรอบแรกสวัสดิ์ที่ผมวิเคราะห์นะครับเราจะมีการเก็บในโซนนี้ โซนนี้ซึ่งมันจะเป็นการเก็บในลักษณะของ buy on dip นะครับเพราะฉะนั้น การที่เข้าเล่นสวัสด์แล้วไปเก็บอย่างนี้มันก็จะดูเสียเชิงไปหน่อยเนาะเออเราก็รอการย่อแล้วกันโดยที่การย่อในกรอบนี้ผมมองตัวเลข สี่สิบสองจุดห้า นะครับตรงนี้เอามา remind ให้ให้กับเพื่อนๆฟังว่า รอจังหวะอย่าพึ่งใจร้อนมากเกินไปนะครับหลายครั้งที่เราใจร้อนแล้วก็รู้แล้วเนาะว่าเราโดนอะไรมาบ้างนะทีนี้ก็อยากจะให้รอนะครับอ่ะการลงทุนที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งที่ผมประสบมานะครับนั่นก็คือการรอจังหวะการซื้อ มันอาจจะไม่ได้ซื้อในราคาที่ดีที่สุดหรอกแต่ว่ามันจะทำให้เราสามารถเซฟต้นทุนได้มากขึ้นก็จะมีความได้เปรียบในเรื่องของการลงทุนที่มากขึ้นนะครับถัดมาคือตัวศุภาลัยอันนี้ทำอสังหาทุกคนรู้ดีเนาะ ศุภาลัยเนี่ยผมจริงๆผมมองว่ามันจบเกมแล้วนะเพราะว่ามันมาถึงแนวต้านแล้วอะ แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก ครับเขาขึ้นมาสูงสุดคือ ยี่สิบสามจุดสาม ในใจนี่คือถึงแล้วนะคือมันห่างแค่สามช่องอะผมไม่ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยสามช่องมันก็ยังไม่ถึงแนวต้านดีวะถึงแล้วเออขนาดนี้แต่ว่ามันมีลักษณะของการดึง ถึงสองแท่งนะครับคือ ผมคิดว่าน่าจะเอาต่อว่ะดูดิเออมันดูแบบมีสัญญาณอะไรแปลกๆเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่มันมีการดึงมันก็เอาต่อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะมองว่าเขาสามารถที่จะยืนเหนือ เหนือแนวต้านเดิมเลยก็คือ ยี่สิบสามจุดหก อาจจะมองที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เป็น all time high ปะไม่ all time high เลยนะฮะมันมีแนวต้านนี่นี่นี่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ใช่ไหมผมให้ ยี่สิบห้า ไปเลยนะฮะสำหรับในกรอบนี้ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายทิสโก้นะครับก็ทำตัวแบงค์ทิสโก้นั่นแหละทำเรื่องการเงินนะครับในกรอบนี้เนี่ยมันใกล้แนวต้านมากนะครับใครที่ follow มาก็ผมให้แนวต้านที่หนึ่งร้อยบาท ตัวทิสโก้มันค่อนข้างจะอ่านเกมง่ายนะครับดูนะ ในกรอบของเขานะ อันนี้คือชุดแรก แล้วพอจ่ายปันผลทีนึงมันก็ย่อเห็นไหมย่อทีนึงนี่คือย่อหนักนะก็อยู่ที่แปดสิบห้าบาทเลยแล้วก็ปีถัดมาก็วิ่งหน้าเดิมนะครับแล้วก็พอจ่ายปันผลมันก็ย่อแล้วก็ย่อมาอยู่ที่เดิมด้วยก็คือแปดสิบห้าแล้วปีถัดมาก็คือวิ่งมันจะออกหน้านี้ตลอดเลยแต่ไม่ไม่รู้ว่า มันจะเล่นท่าเดิมไปนานเท่าไหร่นะเพราะถ้าเกิดเล่นท่าท่าเดิมบ่อยๆเนี่ยคนก็จะอ่านออกเนี่ยอย่างเงี้ยมันเห็นไหมเนี่ยทุกคนก็รู้แล้วนะครับพอมันอ่านง่ายเนี่ยมันก็อาจจะเกิดมันต้องมีการหักเหลี่ยมโหดกันนิดนึงอ่ะเออไม่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าผมมองว่าในกรอบเนี้ยยังไงก็ถึงร้อยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอัพไซด์ให้ดูอยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆไปวางแผนกันต่อดูนะครับอ่ะตรงนี้จบลงแล้วสำหรับใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดก็สามารถไปเฝ้าได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปแล้วก็ผมขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับใครที่ชื่นชอบในการอ่านกราฟเทคนิคอยากจะฝึกอ่านกราฟเทคนิคนะครับผมมีอีบุ๊กที่ผมเขียนเองนะก็เป็นเกี่ยวกับการอ่านกราฟเทคนิคหุ้นมือใหม่นะครับสอนการอ่านกราฟหุ้นนี่แหละใครที่สนใจสามารถหาซื้อมาอ่านได้ที่ ไลน์ at Money Hero ที่ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์อีกหน่อยละกันนะครับสำหรับ ช่วงสิ้นปีนี้เนาะในเดือนหน้าจริงๆก็ไม่ไม่ได้ไกลมากนะครับ ประมาณอีกสัก สิบ วันเนี่ยเราจะมี meeting ที่จังหวัดอุบลนะครับ ก็ ที่โรงแรมสุนีแกรนด์ชั้น ห้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เฉพาะผู้ที่จองมาเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าร่วมงานได้ ถ้าเกิดอยากจะจองมา meeting เป็น mini meeting แล้วกัน เพราะว่าเรารับสมาชิกน้อยมากนะครับ คือ ต้นทุนจำกัดว่างั้นเถอะนะครับ ทั้งงานเนี่ยฟรีหมดนะครับ มีกับข้าวให้กิน มีเบรกให้ มีการพูดคุยเรื่องทองคำ forex หุ้น อะไรทำนองนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะมาร่วมพูดคุยกันกับพวกเราก็สามารถที่จะ add ไลน์ของเราเข้ามาได้นะครับ ที่ ไลน์ at Money Hero ก็ทักเข้ามาว่าอยากจะมา mini meeting นะครับ ตรงนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะ อืม ใครที่อยู่ใกล้เคียงจังหวัดอุบลหรือว่า ใครที่อยู่จังหวัดอุบลก็มาลองดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำถามนะครับในโซน <laughs> ในโซนท้ายคลิปกันบ้างนะครับ ขอแนวโน้ม เอ็น บี ซี Nation Broadcast เนาะก็ทำเกี่ยวกับพวกสื่อพวกข่าวอะไรนี่แหละนะครับ Nation ชุดนี้แนวโน้มอ่ะ ตรงนี้มันเป็น correction แล้วนะครับ ก็คือพักเด้ง ตรงนี้ไม่เกิด new high นะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเกิด low ได้ค่อนข้างสูงนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ ในในกรอบนี้ กรอบล่าสุดเนี่ยมีการกลับตัวแล้วแนวต้าน ผมคิดว่าไม่เกิน สองจุดห้า นะครับ เพื่อนๆก็ไปวางแผนดูนะ ว่าในกรอบนี้ราคา สองจุดหนึ่ง stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า อืม มันมีความคุ้มค่าสำหรับเราไหม ถ้าคุ้มก็ลองเล่นดู แต่ว่าตัวนี้อาจจะใช้เวลาในการถือ หนึ่งถึงสาม เดือนนะ กว่าที่มันจะไปถึงแนวต้านครับ อ่า เอ็ม แอล เอ็ม แอล นี่ อ่า ไมด้าป่ะ ใช่ไหม ไมด้า ลิสซิ่ง น่าจะประมาณนี้นะ เพราะเขาเปลี่ยนชื่อมานะฮะ ก็โอ้โหดพอสมควรนะสำหรับตัวนี้นะครับ เกิดแท่งโดจิติดต่อกันหลายวันในโซนแนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง บ่งบอกถึงสัญญาณอะไร อ่ะมาดูนะ อ๋อ ไม่แปลกครับ มัน มันโดจิอยู่แล้วครับ อ่า แล้วโซนนี้ฮะ ไม่แปลกใจมั้งล่ะฮะ <laughs> เนี่ย โซนเนี้ย นี่ก็เกิดโดจิบ่อยนะ เห็นปะ เกิดใน หนึ่งจุดหนึ่งแปด นี่เกิดมาประมาณ สาม เดือนเลยฮะ เห็นไหมเนี่ยโดจิ แล้วก็โดจิอยู่ในโซนนี้ด้วยครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ก็อีกประมาณครึ่งเดือนครับ ไอ้นี่แค่ไม่กี่วันเองฮะ ผมก็ไม่ได้มองว่ามันมีความแปลกประหลาดอะไรนะ ผมมองว่าน่าจะลงต่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ volume ในการเกิดเนี่ยมันมันน้อยมากครับ ดูดูเอาเองอะ ห้าหมื่นสี่พัน หุ้น หุ้นตัวละบาทอะเป็นเงินเท่าไหร่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ วันนี้ สองแสนสาม ก็เป็นเป็นเงินประมาณ สองแสน นะ เออ อันนี้เท่าไหร่ สองแสนห้า เนี่ย ก็จะเห็นว่า volume มันมันไม่มีเลยฮะ เพราะฉะนั้นไม่ได้มองนัยยะอะไรก็มองว่าน่าจะลงต่อได้อีกนะครับ แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ หนึ่ง บาทครับ วาย จี จี หน่อยครับ เป็นยังไงต่อครับ ตัว วาย จี ทำเกมนะครับ ในชุดนี้ ลุ้นการทำฐานนะครับ ถ้าทำได้ก็จะไปถึงแนวต้านที่ เก้า บาท แต่ถ้าทำไม่ได้ก็หลุด stop loss เจ็ดจุดหก ต้องคัดนะเพราะฉะนั้นวางแผนเล่นสั้นๆโซนนี้ได้ครับมันคงมารอข่าวอะไรบางอย่างนะผมคิดว่าน่าจะมีข่าวดีนะสำหรับ วาย จี จี อาจารย์ครับสิริถึง หนึ่งจุดห้า แล้วครับโอเคแต่ผมใจร้อนขาย หนึ่งจุดสี่แปด ก็ไม่เป็นไรนะแค่สองช่องเองนะครับ ขอแผนไปต่อหน่อยครับขอบคุณครับเอ้าก็ขายไปแล้ว <laughs> ขายไปแล้วจะเอาอะไรอีกคือตัวนี้มันมาไกลมากเลยครับแล้วก็โซนนี้ผมไม่ได้คิดว่าเขาจะไปต่อได้ไกลนะผมคิดว่า เขาน่าจะพักตัวนะครับสิริก็ทำอสังหาเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนี่วันนี้มันยืน หนึ่งจุดห้าห้า ซึ่งมันคือในกรอบแนวต้าน แนวต้านเดิมมันคือ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับวันนี้ผมคิดว่าพักครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าการพักของเขามันจะเป็นยังไงด้วยนะเออโดยปกติของเขามันก็เป็นการพักแบบซิกแซกเนาะ ก็อันนี้ก็เดาว่าถ้าเกิดพักแบบซิกแซกนี่อาจจะวงแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมาวางแผนแล้วก็มาไล่ตามโซนเนี้ยมันไม่ใช่แล้วเออมันมันมันไม่ใช่จุดที่จะเข้ามาเล่นแล้วนะครับมันเป็นจุดที่จะต้อง take profit มากกว่า ขอความเห็น เอส โอ กับตัวยังคะแนวโน้มจะเป็นอย่างไรอ่าตัว เอส โอ นะครับทำเกี่ยวกับพวก outsource outsource ของเขาน่าจะมีประมาณสี่อย่างนะครับแล้วก็ ต้องติดตามดูนะว่าเขาจะมีการทำ outsource ตัวไหนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับโดยส่วนตัวของ เอส โอ เนี่ยมันมีการกลับตัวแล้วนะครับในวันที่เฮ้ยโอ้โหไม่ยืนว่ะ ไม่กลับนะฮะโทษทีฮะ ชุดนี้เป็นการเบรกหลอกครับ ไปยืนที่ เก้าจุดแปดห้า พอดิบพอดีเลยแล้วก็วันถัดมาเนี่ยมีการเปิดโดดแต่ก็ปิดเป็นแท่งแดงเพราะฉะนั้นโซนนี้ยังมองว่าเป็นการเบรกขึ้นมาหลอกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะกลับตัวจริงๆจะต้องยืนเหนือ สิบจุดสาม งานยากแล้ว นะงานยากแล้วสำหรับแต่ว่าไม่น่ายากนะเพราะว่าตัววอลุ่มของเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับอ่ะ อ่าให้สังเกตนะครับถ้าเกิดสามารถยืนเหนือ สิบจุดสาม เป็นแท่งเขียว เต็มแท่งชัดเจนเมื่อไหร่ตรงนั้นจะเป็นจุดกลับตัวนะครับผมคิดว่านิมิตหมายที่ดีมันเริ่มมาแล้วนะเพราะว่ามันเริ่มมีวอลุ่มเข้ามาเห็นชัดเจนแล้วนะครับรบกวนสอบถามหุ้นติด ที สาม ว่ามีโอกาสขึ้นไหมคะไม่เกี่ยวนะครับจะติดที่หนึ่งที่สองที่สามมีโอกาสขึ้นหมดเนาะถ้างั้น เขาก็หนีกันหมดสิใช่ไหมการติด T เนี่ยมันหมายความว่าบัญชีที่จะใช้ซื้อได้มันต้องเป็นบัญชีเงินสดเท่านั้นนะครับพวกบัญชี margin หรือว่าเป็นบัญชี ที บวกสองอะไรพวกนี้มันจะไม่สามารถซื้อหุ้นได้มันอาจจะทำให้ตัวสภาพคล่องของหุ้นตัวนั้นลดลงไปแต่มันไม่ได้หมายความว่าหุ้นมันจะไม่ขึ้นนะเออมันมันคนละอย่างกันนะครับตอนนี้ติด ที อาร์ ซี ที่ ศูนย์จุดสามสี่ เนี่ยตรงนี้ว่าไงเราพยายามบอกทุกครั้งเลยเนาะว่าหุ้นไซส์ที่มันเล็กมากๆมันจะมีความน่ากลัวแล้วก็ไม่ไม่เคยแนะนำให้มือใหม่นะเข้าไปลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับหุ้นในลักษณะอย่างนี้ เลยนะครับอ่าตัว ที อาร์ ซี นี่ทำเกี่ยวกับพวกก่อสร้างเนาะแต่ว่าเป็นการก่อสร้างเฉพาะทางก็คือพวกวางระบบท่อในอุตสาหกรรมปิโตรนะครับมาดูหน่อยนะ ที อาร์ ซี ไม่น่าจะดูขึ้นได้นะครับ เนี่ยหุ้นลักษณะมันดูอะไรแทบจะไม่ได้เลยนะครับ อ่ากรอบนี้เนี่ยถ้าหลุด ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยต้องยอมแล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นคือ ศูนย์จุดสองห้า เลยนะ ทุนอยู่เท่าไหร่ ศูนย์จุดสามสี่ เนี่ย อ่า ศูนย์จุดสามสี่ มาเจอ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยโดนอย่างต่ำๆก็น่าจะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมฮะ มันไม่กี่ช่องนะ แต่เวลาโดนนะโดนหนัก เพราะฉะนั้นก็เลยแบบพูด น่าจะทุกคลิปเลยอ่ะ เออ ที่มีคนถามเกี่ยวกับหุ้นที่ไซส์เล็กมากๆในลักษณะเนี้ยก็จะเตือนทุกครั้งว่าไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับ อันตรายครับ คุณคุโน่น่าจะเป็นคุณหนิงป่ะ นะถ้าผมจำผิดขออภัยแต่ผมคิดว่าน่าจะจำไม่ผิดนะฮะคุณหนิง อ่า เปมา สี่สิบ บาท ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็โอ้ยังมีคนเปเข้ามานะครับ <laughs> นึกว่าจะไม่มีแล้วนะฮะ อาจารย์คะบรูคกำลังกลับตัวใช่หรือเปล่าบรูคเกี่ยวทำเกี่ยวกับพวกการเงินนะฮะให้ที่ปรึกษาการเงินทำนองนี้นะครับ กลับตัวไหมไม่ไม่กลับตัวครับ ชุดนี้ยังเป็นขาลงอยู่เลยครับ มีแรงซื้อกลับมาเพราะมันไปเจอแนวรับเก่าครับ เนี่ย โซนแนวรับเก่าครับ มันก็เลยเด้ง เป็นการเด้งเพื่อลงต่อครับ สวัสดีครับ พี ซี ซี เป็นอย่างไรบ้างครับ มีหวังไหมครับ ติดอยู่ สามจุดเก้า นะ พี ซี ซี ทำเกี่ยวกับพวกพลังงานนะครับ ตัวเลขใน คิว สาม ก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่ามันเพิ่งเข้าตลาด เพราะฉะนั้นมันพูดค่อนข้างยากนะว่าตัวเลขดีไม่ดีมันมันยังไง เขาติดอยู่ที่ สามจุดเก้า อ่ะลองตีที่ สามจุดเก้า ก่อนนะครับ ก็คือแทบจะวัน ไอ พี โอ นั่นแหละ ถ้าไม่วัน ไอ พี โอ ก็คือวันเนี้ยที่มันดีดขึ้นมานะครับ ถามว่ามีโอกาสจะกลับไปเล่นในโซน สามจุดเก้า ได้ไหม ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะ แต่อย่างไรก็ตามให้วาง stop loss ที่ สามจุดสอง ถ้าหลุดต้องยอมนะครับ อาจารย์คะ ดีเพนมีโอกาสไปต่อไหม ติดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ดีเพนทำ ซี Delta นะครับ ติดที่ สิบเอ็ดจุดห้า ก็ไม่ไกลนะฮะ <laughs> อาจจะเพิ่งซื้อก็ได้นะ เพิ่งซื้อเมื่อวานนะฮะ เนี่ยติดติดตรงนี้ เอ่อไม่ได้แย่อะไรครับ ดีเพนกลับตัวแล้ว ผมคิดว่าน่าจะถึงโซน สิบสองจุดห้า ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นก็รอถือไปก่อนเนาะ รบกวนแนวโน้ม บี อี แปด ด้วยค่ะ ทุน สี่สิบเจ็ด ค่ะ โอเค ตัว บี อี แปด นะครับ ทำพวก Digital Transformation ทุนอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะ นี่ โซนของเราเล่นอยู่ โซนของข้างล่าง ผมแนะนำว่าก็ ก็ถือถือทนไปนะ แต่ว่า บี อี แปด เนี่ย รู้สึกว่าจะมี มีเรื่องของ Big Lot มา ใช่ไหมเอ่อมี Big Lot ผู้บริหารขาย ราคา ห้าสิบเจ็ด บาทออกมานะครับ เออเนี่ยมีขายโซนนี้ราคาก็อยู่โซนห้าสิบห้า อ่าในกรอบนี้นะถ้าเกิดวางวางแผนเล่นสั้นๆนะครับวางจุด take profit ไว้ที่ห้าสิบสามบาทครับถ้าหลุดก็ take profit ออกมาแต่ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสขึ้นไป take profit ข้างบนครับที่หกสิบสี่บาทดูโฮมกับซินเน็กพักตัวอยู่ใช่ไหมคะ พักตัวแต่ว่าลักษณะการพักตัวแตกต่างกันนะครับผมอธิบายให้ฟังก่อนตัวดูโฮมเนี่ยทำค้าปลีกวัสดุก่อสร้างเนาะส่วนซินเน็กก็เป็นค้าเกี่ยวกับพวกคอมแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับทีนี้ มันจะมีความความเหนื่อยโดยโดยลักษณะธุรกิจที่แตกต่างกันนะตัวดูโฮมเนี่ยจะเหนื่อยที่เหล็กแต่ว่าผมมองว่ามันผ่านมาแล้วนะครับ ราคาเหล็กที่มันตกต่ำนะมันผ่านมาแล้วแล้วก็ตัวซินเน็กเนี่ยจะเหนื่อยที่ค่าเงินพอค่าเงินอ่อนเนี่ยคือไอ้พวกคอมอะไรพวกนี้เรานำเข้าหมดเลยใช่ไหมเราก็ซื้อของแพงมาขายถูกในบ้านเราไงเออมันก็เลยแบบเหนื่อยแต่ว่าในเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วเพราะแถวนี้ก็น่าจะประมาณสามสิบห้าแล้วป่ะแต่ก่อนมันสามสิบแปดนะฮะเออก็สภาพดีขึ้นทั้งคู่นะทางทางโครงสร้างนะครับทีนี้เรามาดูตัวราคาดูโฮมเนี่ยอืมสวยมากนะมีการดึงกลับนะครับเป็นการพักตัวครับแต่ว่าไม่รู้ว่า รอบนี้จะดึงไปสุดที่เท่าไหร่ในส่วนของดูโฮมเนี่ยผมมองว่าไตรมาสสามตัวเลขไม่ดีเนาะไตรมาสสี่ก็ตัวเลขไม่ดี ต้องไปลุ้นไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับก็ตัวเลขจะออกก็น่าจะซักนู่นแหละเดือนสี่เดือนห้านู่นแหละเออนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว มันก็จะไซด์เวย์อย่างเงี้ยนะครับน่าจะอีกประมาณหกเดือนได้อะฮะเป็นเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วตัวซินเน็ก ซินเน็กนี่กลับตัวสวยเลยอาจจะมาด้วยค่าเงินบาทที่มันดีขึ้นนะครับแนวต้านของซินเน็กอยู่ที่ยี่สิบบาทครับอ่าเป็นการพักตัวแต่ว่าพักตัวคนละแบบเห็นไหม วิเคราะห์แนวโน้ม ที วี ไอ ด้วยครับจริงๆในคลิปที่ถามมานี่ผมได้พูดให้ฟังแล้วนะครับว่าตัว ที วี ไอ เป็นอย่างไรแต่ว่าเดี๋ยวย้ำให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะตัว ที วี ไอ เนี่ยทำเกี่ยวกับพวกประกันนะครับแล้วก็ในกรอบเนี้ยผมมองว่าราคามันค่อนข้างคุ้มค่ามากนะครับเพราะว่าราคามันถือว่าค่อนข้างถูกเลยแล้วก็ตัว stop loss เนี่ยถือว่าค่อนข้างสั้นนะครับอาจจะมีการวางแผนว่าเอ้ยแบ่งทยอยไม้ไหมหรือว่าจะรอไหมแต่รอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะลงมาให้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้เนื่องจากถ้าเกิดประเมินราคาเนี่ยมันจะ มันจะราคาดีเลยนะแล้วก็แนวต้านที่ใกล้ๆเนี่ยมันก็คือเกือบสิบห้าบาทนะครับอัพไซด์มันถือว่าค่อนข้างใช้ได้พอสมควรเออก็เพื่อนๆลองไปวางแผนดูแล้วกันนะครับแล้วก็อยากให้ไปดูพวกผลิตภัณฑ์ของเขาด้วยนะครับว่ามันมีความน่าสนใจอย่างไรเออเวลาที่เราถือหุ้นเราจะได้ถือแบบสบายใจเนาะอาจารย์ครับขอแนวรับแนวต้าน Triple I กับ NetBay Triple I สวยมากนะครับ อย่างวันนี้ถือว่าปิดเนี่ยปิดได้ค่อนข้างดีเลยครับมีการดึงกลับคืนขึ้นมานะครับผมคิดว่าน่าจะเบรกสิบ สี่จุดเจ็ด ในต้นเดือนธันวาคมนะ เพราะว่ามันจะสุดท้ายมันจะโดน dilute อยู่ดีเออมันจะมีเรื่องที่จะทำให้เกิดการ dilute นะเพราะว่าเขาจะมีการเพิ่มทุนแต่ว่าผมอะคิดว่าเขาจะต้องดึงให้มากที่สุดก่อนอะก่อนที่จะโดน dilute ลงมานะครับ ทีนี้กับตัว NetBay อ๋อที่ ไอทำเกี่ยวกับพวกโลจิสติกเนาะ ส่วน NetBay NetBay ก็ทำเกี่ยวกับพวกแพลตฟอร์มดิจิตอลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ แล้วเป็นคนที่ทำเองด้วยนะเอออาจจะเอาแนวคิดไอเดียมาจากต่างประเทศแหละแต่ก็ผลิตเองแล้วก็ขายเองในบ้านเรานะครับแล้วเวลาเก็บเงินของเขาเนี่ยเขาเก็บเป็น transaction ด้วยถือว่าเป็นไอเดียที่ค่อนข้างดีนะครับโซนของ NetBay เนี่ยอยู่ในโซนของแนวรับเลยนะครับภาพรวมเนี่ยมันเป็นขาลงอยู่แล้วแต่ว่าโซนนี้คือโซนของแนวรับเพราะฉะนั้นมันมีความคุ้มค่าในเรื่องของการวางแผนค่อนข้างมากนะครับแนวต้านมองไม่ไกลก็ได้ครับมองแค่ยี่สิบเจ็ดบาทก็ได้ตัวแต่ตัว stop loss เนี่ยมองไว้ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ได้ยินเสียงร้องไหม <laughs> เขามาเตือนแล้วนะฮะว่าเฮ้ยคุณพ่อ รีบรีบเลยนะฮะรีบเลย <laughs> โอเคครับก็ตรงนี้ก็จบลงไปแล้วเนาะมันก็สุดคำถามพอดีนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ถามทักทายกันเข้ามานะมีแบบ ชมน้องเวลาเข้ามาก็ขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะฮะอย่าลืมกดปุ่มแตงให้เราด้วยนะครับ <laughs> กดเข้ามาเปย์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย